เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Ford Ranger คันนี้ก็ยกระบบแอร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Ford Ranger คันนี้นะคะก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 8 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ คันนี้นะคะหลักๆเลยก็คือเปลี่ยนตัวตู้แอร์ที่อยู่ภายในรถนะคะ ตัวตู้แอร์ที่รั่วนะคะ ก็ทำให้น้ำมันคอมนะคะระเหยออกไปทำให้น้ำยาแอร์ระเหยออกไปนะคะ ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ตัวคอมแอร์นะคะ ไม่มีกำลังอัดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอมแอร์ใหม่นะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็จะมีสายใหญ่นะคะ ที่ ออกคอมเข้าตู้นะคะ แล้วก็จะมีตัวสายกลางนะคะ ที่ออกจากคอมเข้าแผงนะคะ แล้วก็จะมีตัวแผงแอร์นะคะ ที่น้ำมันนะคะ ส่งมาจากคอมก็ค่อนข้างดำนะคะ เราเช็คดูตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็ค่อนข้างดำนะคะ เราไม่สามารถล้างระบบได้นะคะ ก็แนะนำเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็ตัวแผงนะคะ มีขนาดเล็กนะคะ เราก็จะแนะนำให้ติดตั้งพัดลมเสริมนะคะ เพื่อที่จะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คการทำงานของพัดลมกันนะคะ ตอนนี้คอมทำงานนะคะ ด้านค่าความร้อนก็ขึ้นมาเกือบๆจะ200แล้วนะคะ ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะคะ สั่งงานที่ประมาณ 200 กว่าๆนะคะ คอมตัดพัดลมหยุดนะคะ เราก็จะมีเปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure ตัวใหม่นะคะ ที่เป็น10สายนะคะ ที่สามารถสั่งงานพัดลมได้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีติดตั้งรีเลย์ใหม่นะคะสำหรับพัดลมนะคะ ช่างก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 192360 นะคะ หรือ 192,360 กิโลเมตรนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝานะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ Ford Ranger นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ แล้วก็จากที่ช่างตรวจเช็คดูภายนอกนะคะ ก็จะเห็นว่ามีปุ่มนะคะ หายไป1ปุ่มนะคะ แล้วก็ที่เหลือ2ปุ่มนะคะ ก็เริ่มทะลุเริ่มพองออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวคลัตช์นะคะ ก็ไหม้แล้วนะคะ มีกลิ่นค่อนข้างแรงเลยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 192360 นะคะ หรือ 192,360 กิโลเมตรนะคะ กำลังอ่านของคอมแอร์รถ Ford Ranger นะคะ ตัวคอมนะคะ ไม่มีกำลังอัด ไม่มีกำลังดูดเลยนะคะ ตัวปุ่มยางด้านหน้านะคะ ก็หายไปแล้ว1ปุ่มนะคะ ส่วนอีก2ปุ่มตัวนี้นะคะ ก็เริ่มดันแล้วนะคะ เริ่มจะออกมาแล้วนะคะ ฟังเสียงลูกปืนนะคะ ก็คือค่อนข้างเสียงดังเลยนะคะ แล้วก็ตัว สีกับแผ่นหน้านะคะ ก็ค่อนข้างเสียงดังเลยนะคะ
เป็นนี้ก็ไม่ หลุดออกมาเลย
นี่นะคะ ตัวปุ่มนะคะ ก็คือหลุดออกมาเลยนะคะ ตัวเหล็กนะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ หลังจากที่เรา ถอดแผ่นออกมานะคะ หรือว่า รื้อตัวแผ่นออกมาดูเรียบร้อยนะคะ ก็จะเจอนะคะว่าด้านในนะคะ ตัวลูกปืนนะคะ ก็คือแตกหมดแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งว่ามี ควันออกมาจากภายในรถนะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ รื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์ของรถ Ford Ranger นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวไส้กรองไดเออร์กันนะคะ สภาพไส้กรองก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Ford Ranger นะคะ หลังจากที่แจ้งมาว่ามีกลิ่นภายในรถนะคะ แล้วก็มีควันขึ้นนะคะ ก็สาเหตุก็คือตู้แอร์รั่วนะคะ ก็ตู้แอร์รั่วแบบชัดเจนนะคะ นี่นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Ford Ranger นะคะ ที่แจ้งมานะคะ ก็คือมีกลิ่นแปลกๆอยู่ภายในรถนะคะ พอเราถอดตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วก็เจอรั่วแบบรุนแรงนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวน้ำยาแอร์นะคะ ออกนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันคอมนะคะระเหยออกไปนะคะ ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ตัวคอมแอร์นะคะ ไม่มีกำลังอัดนะคะ เราลองเช็คดูนะคะ ก็คือตัวคอมแอร์ไม่มีกำลังอัด ไม่สามารถใช้ตัวเดิมได้แล้วนะคะ ก็ทำให้ตัวลูกปืนนะคะไหม้นะคะ นี่นะคะ ตัวลูกปืนนะคะ ก็ไหม้นะคะ จนตัวแผ่นหน้านะคะร้อน แล้วก็ตัวแผ่นหน้าขาดแบบนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มหายไปด้วยนะคะ ถ้าปกติแล้วนะคะ ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะยึดกันแน่นแบบนี้นะคะ ไม่มีทางหลุดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะส่งผลให้นะคะ ตัวกล่องน้ำยาแอร์หรือว่าน้ำมันคอมนะคะ ที่เข้ามาภายในแผงนะคะดำนะคะ ก็จะดูจากตัวกล่อง ไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างดำเลยนะคะ น้ำมันภายในนะคะ ก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในแผงแอร์นะคะ ภายในแผงแอร์นะคะ ก็จะเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะคะ รูเท่ารูเข็มแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าตัวแผงนะคะ ก็จะมี CC แบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นแบบรูเล็กๆเท่ารูเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในระบบดำขนาดนี้เราไม่สามารถที่จะล้างให้สะอาดได้นะคะ ก็จะต้องแนะนำเปลี่ยนนะคะ แล้วก็แผงแอร์รุ่นนี้นะคะ ก็มีขนาดที่เล็กนะคะ ถ้าเทียบกับตัว วีโก้หรือไททันนะคะ ที่เป็นปิกอัพนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงที่เล็กนะคะ ก็จะอยากจะแนะนำให้ติดตัวพัดลมไฟฟ้านะคะ เพื่อที่เราจะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ นี่นะคะ ตรงสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็ภายในก็ดำนะคะ เซตอะไหล่ของรถ Ford Ranger นะคะ นี่ก็คือตัวคอมแอร์ใหม่นะคะ เนื่องจากตัวของเก่านะคะ คือไม่มีกำลังอัดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลูกปืนลูกรอกนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เราจัดการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เซตอะไหล่ของรถ Ford Ranger นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือตัวตู้แอร์นะคะ ที่รั่วนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ พอเจอตู้แอร์รั่วนะคะ ตัวน้ำมันคอมน้ำยาแอร์ก็ออกไปนะคะ ก็จะทำส่งผลให้ตัวคอมแอร์นะคะ ไม่มีกำลังอัดนะคะ เราก็ลองเช็คกันดูแล้วก็ตัวคอมแอร์ไม่มีกำลังอัดนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแผงแอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ตัวแผงที่เราแนะนำเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าภายในระบบนะคะ ก็ค่อนข้างดำมากนะคะ แล้วก็เราไม่สามารถล้างให้สะอาดได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกปืนลูกรอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เราจะจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีสายพานอีกหนึ่งเส้นนะคะ สายพานแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัวรายการแนะนำก็คือติดตั้งพัดลมนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ แผงก็ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็แนะนำติดตัวพัดลมเสริมนะคะ ก็ตัวสวิตช์ pressure นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ แล้วก็จะมีตัวรีเลย์นะคะ แล้วก็ปลั๊กรีเลย์นะคะ
จิ๊บความเก่ากี่แม่ห้า
แล้วก็จะมีตัวสายน้ำยาแอร์นะคะ จะเป็นสายกลางกับสายใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีตัวกรองแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Ford Ranger นะคะ เช็คแผงแอร์กับตู้แอร์ใหม่นะคะ ตัว ของใหม่นะคะ เราก็ต้อง QC กันก่อนที่เราจะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์นะคะก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะคะ ตัวแผงนะคะก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถกันนะคะ แผงหม้อน้ำนะคะของรถ Ford Ranger นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ เพราะว่าตัวฝุ่นนะคะที่เกาะที่แผงหม้อน้ำก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
บอลลอยแต่แซวมุมหน่อยนะแม่งนะ ไปไว้ไปเล่นเลย
ตู้แอร์ของรถ Ford Ranger นะคะ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นตัวตู้แอร์ที่รั่วนะคะ แล้วก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้ แล้วก็ประกอบตัวเปลือกตู้แอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จัดการเปลี่ยนตัวฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากตัวฟองน้ำเก่านะคะ หมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ คันนี้นะคะไม่มีกรองแอร์มา แล้วก็ไม่ได้เจาะสายกรองแอร์มานะคะ ช่างก็จัดการเจาะสายกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เขียนเลขไมล์ที่เปลี่ยนแล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าที่เราเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ ก็จะได้รู้นะคะ ว่าเปลี่ยนไปครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่นะคะ